ราคานี้เสียงขนาดนี้ผมพลาดได้ไง ไปชมกันเลยครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุด Redmi Buds 4 Lite ครับ จริงๆ หูฟังตัวนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วละครับ แต่เพิ่งได้มีโอกาสมารีวิว เลยจัดสีส้มมารีวิวเอาซะเลย จะได้ไม่เหมือนคนอื่นครับ มาเริ่มกันที่ของในกล่องมีอะไรบ้างครับ ตัวหูฟังพร้อมสายชาร์จ และคู่มือครับ ตัวเคสชาร์จจะเป็นแบบเสียบสาย Type C นะครับ สามารถใช้สายกับมือถือก็ได้ครับ ตัวหูฟังทำมาจากพลาสติกครับ น้ำหนักเบาดีครับ ตรงแถบหูข้างๆ จะเป็นส่วนทัชเอาไว้สำหรับเปลี่ยนเพลง หรือหยุดเพลงนะครับ ตรงปลายจะโค้งมน แต่ตรงด้านบนมันจะออกเหลี่ยมหน่อยๆ ตรงส่วนหูฟังที่จะเอาไปที่หูของเรา ขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ เข้าใจว่าน่าเป็นกึ่ง in-ear ถ้าเอาเข้าไปสุดหู แทบจะไม่ได้ยินเสียงด้านนอกเลย สเปคเด็ดๆตัวนี้มีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยครับ ขนาดได้ว่า 12 มิลลิเมตร จริงๆ ผมไม่ค่อยสนใจสเปคเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับหูฟัง บางที driver ขนาดใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยให้เสียงดีเท่าไหร่ เสียงออกจากหนาหรือหนักไปจนกลบเสียงอื่นก็มีครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.3 ที่มีความเสถียรและประหยัดพลังงานครับ รองรับ Google Fast Pair อันนี้ที่ผมเข้าใจคือว่าถ้าเราต่อกับมือถือที่เป็น Android มันจะบันทึกอุปกรณ์เข้าไปในระบบของ Google Account ของเราครับ แต่การเชื่อมต่อก็เร็วปกติทั่วไปครับ เปิดฝากล่องหยิบขึ้นมามันก็เชื่อมต่ออัตโนมัติแล้วละครับ ตัวนี้กันน้ำระดับ IP54 ครับ ถ้าแปลง่ายๆก็หมายถึงกันน้ำและกันฝุ่นทุกทิศทาง คืออุปกรณ์มันเล็ก และรูแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นกันฝนตกหรือเหงื่อตอนออกกำลังได้สบายอยู่แล้วครับ มาพูดถึงเรื่องเสียงกันบ้างครับ ผมค่อนข้างพอใจนะกับเรื่องเสียงสำหรับตัวนี้ ก่อนหน้านี้มีอีกตัวคือตัวนี้ครับ เสียงไม่ค่อยดีเลยรู้สึกผิดหวังมาก มันยัดไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ เสียงเลยมาไม่เต็ม เบสไม่มีเลย แต่ตัว Redmi Buds 4 Lite เนี่ย มันยัดหูเข้าเต็มๆ ฉะนั้นเสียงเลยออกมาสุดจริง ทำให้เสียงมาครบเลยครับ ทุกเสียงคือจูนมาดีมาก นี่ขนาดแกะกล่องฟังใหม่ๆเลยนะครับ คือโดยรวมแล้วฟังไพเราะเลยละครับ ผมเป็นคนชอบเสียงเบส ตัวนี้ก็มีให้นะครับ ค่อนข้างทำได้ดีเลย ถ้าให้คะแนนตามย่านเสียง ผมให้เท่านี้ครับ แหลม 30 กลาง 35 เบส 35 ครับ ตัวนี้ฟังได้ทุกแนวจริงๆครับ พูดเรื่องแบตเตอรี่กันบ้าง เอาจริงๆ ที่ผมได้มาเนี่ย แกะกล่องมาฟังยังไม่ได้ชาร์จสักครั้งเลย เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่บอกบนมือถือ ยังเป็นสถานะเต็มอยู่เลยครับ ใช้มา 2 วันน่าจะ 10 ชั่วโมงได้แล้วครับ สลับฟังกับมือถือหลายตัวอยู่นะครับ ทั้ง iPhone และก็ Android เลย คิดว่าวันที่ 3-4 ถึงจะหมดครับ สรุปตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง สำหรับผม ผมว่าโอเคนะครับ ราคาที่จ่ายไปกับของที่ได้มาค่อนข้างดีเลย ไม่เสียดายเงิน เพลงทั่วไปฟังเพราะดีครับ เหมาะกับเพลงสมัยนี้มาก ไม่ได้ร็อกแรงๆเหมือนสมัยก่อน เพลงป๊อปใสๆแบบนี้ถือว่าฟังได้ดีเลย การเชื่อมต่อกับการรีเซ็ตหูฟัง การเชื่อมต่อทำได้ง่ายๆเหมือนหูฟังบลูทูธทั่วไปครับ ขั้นแรกเปิดกล่องมา คือยังไม่ต้องเอาหูฟังออกมาเนี่ย มันก็เชื่อมต่อให้ละครับ คือโคตรเร็วมากๆ ส่วนเรื่องไมโครโฟนกับการโทรศัพท์ จริงๆ ผมไม่ค่อยใช้หูฟังบลูทูธโทรคุยเท่าไหร่ คือมันไม่ถนัดครับ เหมือนเราต้องตะโกนเสียงมากกว่าเดิม รู้สึกอายคนข้างๆครับ แต่ทดสอบแล้วปกติครับสำหรับโทรภายในที่เงียบๆหรือที่บ้านนะครับ การรีเซ็ตหูฟัง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารุ่นอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเราเคยต่อหูฟังกับมือถือเครื่องไหนมันจะบันทึกไว้ ถ้าจะเชื่อมต่อกับอีกเครื่องต้องรีเซ็ตหูฟังก่อน ตัวนี้ผมรีเซ็ตทุกครั้งที่ต่อกับมือถืออีกตัวครับ ทำการรีเซ็ตง่ายๆครับ เปิดกล่องนะครับ เอาหูฟังออกกล่องมาใส่ที่หูเราเร็วๆหน่อยก็ดีครับ ทำการแตะตรงกลางหูฟังซ้าย และขวาพร้อมกัน 5 ครั้งครับ ถ้าทำได้มันจะมีเสียงติ๊ดๆ คือรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยครับผม แนะนำใครที่จะไปขายต่อก็ควรจะรีเซ็ตไว้ก่อนก็ดีครับ เพื่อคนที่ซื้อต่อจากเราไป นึกว่าหูฟังเสียเอาครับผม ราคาตอนนี้เท่าไหร่ ปกติมันก็จะประมาณ 400 กว่าบาท ถึง 500 บาทครับ ตัวนี้ผมได้มาแพง เพราะเป็นสีส้ม มันจะมีสีขาวสีดำและสีเขียว สีเขียวน่าจะมีที่ต่างประเทศครับ ในไทยไม่มีขายเลย ไม่งั้นจะจัดมารีวิวซะหน่อย ใครที่กำลังหาซื้อรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มจริง ถ้าใครอยากได้ราคาถูก ติดตามผมในที่ Facebook หรือที่ YouTube นี้ก็ได้ ผมชี้เป้าราคาถูกทุกวันครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบพี่ AI ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ